เธอทำอะไรเพื่อน
หนูกลัว หนูกลัวของเล่นหนูเป็นโรคกลัวของเล่นนะ
ไม่แล้วเธอไปต่อยปากเพื่อนทำไม ต้นไปต่อยปากเพื่อนทำไม
แม่หนูก็ขอโทษนะ แม่หนูขอโทษ
ขอ ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ
มาเขาเขาเป่าอะไรตรงไหนทีนี้ หนูเป่าแล้ว
เพื่อนเพื่อนจะ ให้ต้นพาไปหาหมอไหมลูก ถ้างั้นก็โทร
ไม่ต้องกินยานะ ต้อง ต้องเอาเวตาดีนมาหยอดปาก ไม่ต้องเอาเวตาดีนหรอกต้องเอาผ้าผ้ามาแปะอยู่ที่ผ้าแปะเสร็จแล้วก็แปะไว้นานๆพอแผลหายต้อง
อ่ะ
ต้องต้องไม่ไปล้างไหนเลย
แล้วจะให้ครูทำยังไง จะให้ครูทำยังไง ให้ครูทำยังไงลูก บุ๋มให้ครูทำยังไง โทรบอกตำรวจไหม เอาไหมโทรบอกตำรวจไหมลูก ทำไมล่ะ ก็เพื่อนเขาต่อยหนูปากแตกอ่ะ
กลัวกลัว
เอาอย่าดื้อ
กลัวตำรวจ กลัว หนูกลัว
กลัวแล้วหนูทำเพื่อนทำไม
หนูจะตีมือตัวเองแล้วไม่ทำอีกแล้ว
จะเชื่อได้ไหมล่ะ
เชื่อได้ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อ้าว หนูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูก
ไม่เอาอีกแล้ว
ครูถามครูถามบุ๋มบุ๋มเอาผิดเพื่อนไหม ไม่เอาเอางั้นขอโทษกันกอดกันด้วย
ขอโทษนะเพื่อนหมู
กอดกันด้วย
ขอบคุณนะ
กอดกันด้วย
ให้หนูเป็นเพื่อนกันเราไม่ทำอีกแล้ว